โอเค
I'll avenge myself.
What the fuck โอเค ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะอยู่กับผม demo คนขี้เกียจทำคลิปลง YouTube และหาเรื่องให้โดนแม่ตีแล้วผมนะ วันนี้อยู่กับเกมJeff the Killer ในมือถือนะครับผมนะ ผมเห็นว่าเกมนี้ต่างชาติไอ้พวกแบบช่องที่เขาเล่นแกนนี่กันเขาชอบเล่นเกมนี้กัน แต่ผมไม่รู้ว่าเกมนี้เป็นไง ผมจะมาเล่นครั้งแรกดูไม่เคยดูอะไรมาก่อนเลยนะครับผมนะ ผมรู้แค่ว่าในเรื่องของ Jeff the Killer มัน โห มีเอามือมาเช็ดปากด้วย มันแบบเป็นยังไงนะครับผมนะ โอเค เจฟ จะเดินปกติมี4ประตูที่ล็อก The floor crack ก็คือมี อะไรวะเนี่ย โอเค Your goal is out at terrible house ออกไปจากบ้านนี้ อย่าเสียงดัง มีเวลา6วัน อะไรเนี่ย กราฟิก เอฟเฟกต์ โอเค จะเป็นไงวะ เริ่มเลย อะไรเนี่ย อุ้ย เฮ้ย ใครมอง เอ้ย น่าจะเป็นพี่ชาย Jeff the Killer มองหน้าต่างปะ แล้วก็จะนอนต่อ ผมว่าผมเบาเสียงหน่อย เดี๋ยวหูตึง อะไรอะ นอนไม่หลับ นั่นมาแล้ว Go sleep ใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ใครผลัก ใครผลัก ใครลงตึกวะ ผมงงแล้วเนี่ย แล้วเราก็ตื่นมาในป่า เดี๋ยวนะ แต่ว่าในเรื่องของ Jeff the Killer ถ้าเกิดเราเป็นพี่เราต้อง นอนอยู่บนเตียงไม่ใช่หรอวะ อะไรเนี่ย ตื่นมาเจอแสงอะไรไม่รู้ จ้องมองเรา เฮ้ย เชด เฮ้ย เดี๋ยวนะมันขังเราไว้ในบ้านเหรอ บ้านใครก่อน เพราะว่าเราต้องหนีออกจากบ้านใช่ไหมล่ะ โอ้ มีโหลดนู่นนี่นั่น แอนิเมชันอ่าฮะ ถ้าโหลดเรียบร้อยแล้วอย่ามาค้างในเกมนะ โอ้โห ชีต โอ้โห ภาพแบบ นี่เกมมือถือจริงบนนี่ครับ What going on เกิดอะไรขึ้น ฉันอยู่ไหนเนี่ย โอเค อันนี้เสียงเราเปิดใช่ไหม ไม่ใช่เสียงมีคนเปิดนะ โอเค ทำไมผมรู้สึกว่ามันขยับแปลกๆ เชด โอ้โห เดี๋ยวได้เกมโคตรแหลกเลย เดี๋ยวมันซ่อนได้ปะ ซ่อนไม่ได้เว้ย ตรงนี้ผมว่ามันต้องทำอะไรได้แน่ ในวันถัดไป It look like this monster เหมือนประตูไอปีศาจนี่มันจะปิดประตู ให้ทำเสียงดังเพื่อให้มันมา รอ ต้องฟังเสียงดังอ๋อ โอเคโอเคผมนี่ซ่อนเลย โอเคมาไหม เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยอยากออกไปดูไหมวิ่งไปตายเพื่อได้ปกเขียบป่ะ เช็ด เช็ด อ้าวมันพูดตามแกนี่เลยนะครับผมนะ Where are you ไม่กลัวครับ มึงไปแล้วใช่ไหม เปิดประตูทิ้งไว้ด้วย เอ้ยผมอยากเห็นมันว่ะ เอ้ยมาไอ้เจฟไอ้เจฟ มาเลยเจฟจ๋า อยากรู้ว่ามันวิ่งเร็วขนาด
You'll never get out of here.
เชี่ย มันมองเราเหรอ เชิด เดี๋ยว โอ้โคตรร้อน ไม่เป็นไรเราต้องไม่กลัวนะครับ ไอ้เจฟ ไปทางขวาเราไปทางซ้าย เจฟ เดี๋ยวทำไมมันซูม โอเคมันไปทางนั้น let's go baby ใช้อะไรบ้าง มันไม่เหมือนแกนนี่ โอ้ shit shit เออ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  ผมที่ซ่อนเลยอย่ามาเจฟอย่า ถ้ามึงมากูบูทใหม่นะ เจฟ เจฟ 5 นาทีแล้วเนี่ยกูอยู่กับมึงเนี่ย ฮัลโหล come on จะบ้าตาย มันอยู่ไหนวะ เจฟวิทหำเล็ก ฮัลโหล โอ้ shit what the ฮะ what Jeff Jeff no Jeff Jeff ทือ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 ว้า เออผมว่าผมอยากตายว่ะมาเจฟ มา เจฟ เอามึงหายไปไหนของมึงเนี่ย เจฟ come on โอ้ เจฟ so stupid ว่ะ what the fuck เกมนี้มันจู้ขันได้ขนาดไหนวะ มีล็อก มันล็อกก็ใช่ไง มันล็อกแล้วไง เอ้า มาโผล่ตรงนี้เฉย ตรงนี้มันทะลุได้ไหมเนี่ย มีที่ ชิด เวน ได้คอนละ มึงสู้กูไม่ได้หรอกเจฟ ว่าแต่เจฟมันถืออะไรวะ เจ็บ ว้า ผมว่าผมจะไม่ซ่อนตรงนี้ผมจะหาที่ใหม่โอ้ shit shit come on เจฟ เจฟวิปหำสุดเล็ก ว้า come on เจ็บอย่าเจ็บอย่าผม โอ้ shit oh fuck เอ้ย โอเคผมรอดว่ะ วัดทำไมตรงนี้มันมืดจังเดี๋ยวผมปรับ ความ
Don't make me angry.
โอ้ยอย่าทำให้ฉันโมโหไอ้เจฟมันบอกนะครับผมนะเดี๋ยวผมปรับความสว่างเกมก่อนแป๊บหนึ่งเฮ้ยมันมีกราฟิกแบบ VHS ด้วยเหรอวะ เฮ้ย น่าสนใจว่ะ เดี๋ยวนะมันปรับแบบไม่มีอะไรได้เลย ลองแบบ VHS ดิ อุ้ย ผมชอบแบบนี้ เมน แล้วไอ้เจฟมันตามขึ้นมาไม่ได้จริงเดี๋ยว หาที่ซ่อนก่อน เผื่อผมจะโยนของ หลบได้ปะ หลบไม่ได้จะบ้าตาย โอเค ถ้าเกิดจะขึ้นอ๋อมันจะเป็น cutscene เลยแต่ตอนลงคือลงได้แบบโง่ๆเลยอ่ะเนี่ย อุ้ยตกใจ โอเค เราจะต้องเอ้ย ไปตรงไหนดี ห้องนี้มาแล้วไม่มีอะไร เราต้องหากุญแจ4อันปะ อันนี้ทุบได้ไหมไม่ได้เฮ้ยผมเห็นเงาใคร อ๋อไม่ใช่เงาจะบ้าตาย ทุบได้ไหม ล็อกอีกแล้ว ผมว่าเจฟเกมนี้ก็ไม่ค่อยน่ากลัว เดี๋ยวตกใจหมดนึกว่าเสียงใครมา อันนี้ประตูอีกประตูหนึ่งและยังไม่ตายเลยนะครับผมนะ มันวิ่ง
I'm gonna make a roast out of
What the fuck ไม่เป็นไรนะครับเกมนี้มันอาจจะไม่ได้ยากขนาดนั้น เออเว้ย อย่างนั้นเมื่อกี้เรา you need to find a way อ่ะ นี่ไง ตรงนี้อย่างผมว่าละ มันต้องทำอะไรได้ ไปไปไป เอ้ย ทำไมวะ เอออย่างไรเลย แต่เราไม่มีอะไรวะค้อน ค้อนอยู่ไหนวะ เมื่อกี้มันหยิบอะไรได้ เอ้า มีกุญแจ ฉันได้ยินเสียง What the fuck เจ็บ ไอ้เจ็บ
When I find you.
ว้า เกลียดมึงไอ้เจ็บ โคตรเสียเวลาเลย ไม่เป็นไรนะครับผมนะอย่าเพิ่งหนีไปไหน เกมมันยังสนุกอยู่ เจมมันจะมาหรอก ชิดชิดชิด เปิดอะไรไม่ได้เลย มันจุกได้เปล่าวะ ขอให้มันจุกได้นะอย่าเป็นเหมือนแกนี่กูขอละ ชิดทำไมมุดเสียงดังด้วยวะ ชิดชิดชิด มีเสียงดังมั้ย ทำไมไม่มีกุญแจเลยวะ มีตรงไหนที่แบบซ่อนได้นอกจากประตูไหม จะเอ๋ ไอ้ แมน What the fuck แม่ง เริ่มรำคาญมึงละเจฟ เราเอาค้อนไปไว้ตรงไหนวะ เฮ้ยห้องนั้นเรายังไม่ได้เข้า ใครมันมีตู้เสื้อผ้าในห้องน้ำบ้างวะ รอเสียงเจฟมาก่อน
Steps to death.
โอเค ไอ้เจฟอยู่หน้าห้องเรา กุญแจไหม เจมส์ไหนวะ อิช โอ้ย แม่งเช็ด โอเคเราต้องจุก เจฟ ฮัลโหล มันอยู่ไหนวะ ไอ้ โอเคตั้งสตินะครับ โอเค let's go มันคงไม่จุกเก่งแบบป้าหรอกมั้ง เจฟ ไอ้เจฟ
Playable.
เอออย่างนั้นแหละให้มันฉลาดหน่อยอย่าโง่เหมือนล็อต เราทิ้งค้อนไว้ตรงไหนวะ เราตายตรงไหนก่อนเนี่ยนี่ไง Let's go เบียด ตรงไหนซ่อนได้บ้างเนี่ย โอเคผมรู้ละ หาตู้ก่อน ตู้อยู่ไหน มีตู้ไหม Let's go ซ่อน มาละมันมาละ
1, 2, 3. I'm coming to look for you.
อย่า 1 2 3มันจะ มาหาเรา
How I want to enjoy your blood.
ทำไม มันเห็นหน้าเราแล้วมันมองเห็นหน้าเราเหรอวะ แบบนี้แหละถึงจะมองเห็น ไปละ เช็ด
Regret what you did.
โอ้ อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยกุญแจ ตรงไหนเนี่ย อยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยเจ็บมา เกมนี้แม่ง ปวดหัวว่ะ ตาเดียวก็14 นาที15 นาทีแล้วเนี่ย ไม่เป็นไร เมื่อกี้ มันตายตรงไหนวะ ตู้มัน เสียเวลาไหมเนี่ย เช็ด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  โอ้ยเกือบตายเพราะไอ้เจฟ ไม่ใช่เพราะพื้นสิ เนี่ยมันมองเราอีกแล้วมันเห็น เราเหรอ
Don't make me angry.
อย่าทำให้ฉันโมโหนะจ๊ะไอเด็กน้อย ชิต มันไปทางซ้าย เอ้ยมันไปทางขวาพูดผิด ไปเอากุญแจ ชิดขอบไว้ ชิดขอบไว้ไอ้ชาย กูวิ่งเลย
Don't make
What มันอยู่นั่นมันอยู่นั่น ขยับสิ มันมาแล้วมันมาแล้ว เอ้า ก็ไม่ล็อกอะ นี่กูทำไงเชี่ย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 มันไม่เห็นไม่เห็น โอเค รอดไหม อ่ะรอด สรุปเราต้องไปตรงไหนวะ เฮ้ย เอ้า
พวกคนโหดร้าย ถึงบางครั้งก็โหดร้ายเกินไป
people
นายคงรู้ว่าฉันกำลังพูดถึงอะไร อเล็กซานเดอร์เฝ้าดูและปล่อยความยุติธรรมให้ครอบงำอย่างเงียบๆ เป็นยังไง ฉันแน่ใจว่านายจะอ่านสิ่งนี้ เพราะว่านายจะต้องชอบขี้เสือกในเรื่องที่ไม่ควรจะเสือก เป็นคนขี้ขลาดและอ่อนแอ นายยังมีอะไรที่นายต้องทำไม่สำเร็จ
โอเค มันเป็นเนื้อเรื่องนะวันนะ ผมคิดว่าผมคง ไปภาค ทีหลังแหละ ไหนวะ อยู่ไหนวะเจฟ ไอ้เจฟ เจฟ ไอ้ กูนี่หลบเลย มันมาละ แมน ไป ไป ขึ้นได้ไหม ออกเถอะ ออกได้เถอะ ออกเถอะ กูขอ ไม่ได้ ชิบหาย ไอ้ เจฟมันอยู่ด้านล่าง กุญแจอยู่ไหนนะ อันนี้มันเป็นกุญแจสี ฟ้า เฮ้ย เดี๋ยวนะ ตรงนั้นมันมีช่องแอร์อยู่นี่ว่า เราลงไปหน่อยดิ ชุบ ลงไม่ได้ เจฟมันอยู่ชั้นบน โอ้เชิดอ๋อ นี่เป็นกุญแจสีแดง ต้องใช้ค้อนโอ้ย ไอ้เจฟ Don't make me angry โอเค
When I find you.
เอา อันนี้ยังไงกุญแจสีน้ำเงิน สีเด็กกับกุญแจ Let's go ไม่เอ้ย อะไรวะ โอ้โห แมปกว้างชิบ เออ
How I want to enjoy your blood.
ชิตมันเห็นเราไม่ใช่หรอวะไปยังไปเถอะกูขอละปิดประตูตรงนี้มีอะไรไหมอะไรเนี่ยก็ไม่มีอะไรอย่ามานะมึง
Don't hide, I want to play with you.
มันบอกว่าอย่าเครียดนะ
How I want to enjoy your blood.
อยากเล่นกับแก มันบอกว่าจะ enjoy กับเลือดของเรายังไง เออว่าผมเริ่มตันละไม่เอ้ยชุบไม่ได้หรอกมันเห็นอยู่แล้วเอ้าอะไรอ่ะคือซ่อนตอนไหนก็ทันเนาะอะไรของมันวะไอ้เจฟไม่โหดเหมือนป้ามาจุ๊บชุบชุบชุบเฮ้ยโอ้โหเกมนี้แม่งจุ๊บง่ายว่ะโต easy bro อ้าว shit กูตันเฮ้ยชุบชุบชุบโอ้แม่งวันสุดท้ายแล้วเหรอเอ้าไหนบอก6 วันไงวะวันนี้ยังไงเราก็เล่นไม่ผ่านอยู่แล้วตรงนี้โอ้ยโอเคผมรู้ละแปลค้อนมาไอ้สาเอ้ยเจฟมาแน่ค้อนปับปับ let's go ไอ้เจฟมันย่อได้ปะไม่น่าได้นะ What the fuck เว้ยเมนกุญแจสีอะไรเนี่ยมันซ่อนได้ไหมซ่อนไม่ได้เว้ยโอเคอย่างน้อยผมคิดว่าเจฟมันน่าจะมาที่นี่ไม่ได้เดมสถานที่ใหม่อย่างน้อย part นี้ก็คืบหน้ามากนะครับผมนะผมปกติเล่นเกมอะไรผมไม่เคยคืบหน้าเลยสักอย่างต้องไปดูคนอื่นสอนเล่นเกมนี้นี่ผมเล่นเองคืบหน้าเองโอ้โหภูมิใจภูมิใจจะบ้าตาย หลายคนอาจจะดูผมเล่นเกมนี้แล้วไม่หลอนมันคงไม่มีใครดูผมเล่นมาถึงตอนนี้หรอก อาจจะดูผมเล่นเกมนี้ไม่ค่อยหลอนเพราะว่าได้ยินเสียงเพลงจึ๊ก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 อันนี้เป็นที่น่าไม่เป็ดอะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะ แต่ว่าตอนผมเล่นจริงๆไม่มีเพลงผมไม่ได้เปิดเพลง ทีนั้นนี่มันกุญแจสีเขียวใช่ไหม เจฟมันอยู่ไหนวะ ตายก็ตาย มา let's go เจฟ เจฟ with the หำเล็กๆ let's go
You did.
Why so stupid stupid Jeff
You'll never.
อยู่ไหนวะ เปิดได้ปะ เปิดได้เฮ้ยมีกุญแจในนี้ ถ้าเจฟมาห้องนี้ก็คงจูบได้ เมื่อกี้เรายังจูบได้ เฮ้ย เออ เออ
How I want to enjoy your blood.
ว้า เออ เออเพลงมันมากครับ What the fuck วันนี้มันตรงทางออกแหละ เออไม่ใช่นี่มันทางห้องเรา ตายยังอ่ะอ๋อโอ้ยอยู่ไหนอ่ะเฮ้ยพี่อ่ะ
Go to sleep.